การทุ่มเททำงานหนักเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง แต่การทุ่มเททำงานหนักโดยไม่ใส่ใจตัวเองเป็นเรื่องที่เราควรเปลี่ยนแปลง หากเอางานมาทำให้เวลาส่วนตัวของเราหดหายแน่นอนว่าอาจจะทำให้เรานั้นเกิดความเครียดเรื้อรังโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการใช้เวลาในแต่ละวันครับ นอกจากงานที่ทำแล้วตัวเราเองนี่แหละควรต้องใส่ใจด้วยนะครับ ในตอนนี้ครับอาสมอง หกโมงเย็นกับ The BookTeller ได้นำบทความดีๆจากเว็บไซต์ของมหาลัย แมสซาชูเซตส์ของอเมริกา ที่เขาได้บอกนิสัยเสียๆเกี่ยวกับการทำงานที่เราควรเลิกทำเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างสภาพร่างกายจิตใจของตัวเราเองและการทำงานที่หนักหน่วงครับ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึง สาม เรื่องสำคัญดังนี้ครับ เรื่องแรกครับคือเลิกซะกับการไม่พักเที่ยง เขาบอกว่าช่วงพักกลางวันของเราครับไม่ได้ถูกกำหนดมาไว้เพื่อให้เรามีเวลาพักผ่อนร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีไว้เพื่อให้สมองได้พักเบรกจากการทำงานทั้งหมดที่กองอยู่บนโต๊ะของเรา บางคนบอกไม่เอาอ่ะไม่พักอ่ะขอทำงานก่อนนะเวลาฉันมีค่า ซึ่งการนั่งทำงานนานๆโดยไม่พักเลยเนี่ยนะครับ ยิ่งช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ สมองของเราเริ่มล้าไม่มีสมาธิ ส่งผลให้ทำงานได้ช้าลงและเกิดความเครียดได้มากขึ้นครับ ผู้เขียนบอกว่าช่วงพักเที่ยงครับให้เราทำเป็นนิสัยครับ ทิ้งโต๊ะทำงานไปเลยครับ แล้วใช้เวลาพักเที่ยงให้เป็นประโยชน์ ใช้เวลานี้เพื่อคลายความเครียดเติมพลังรีเซ็ตสมาธิรับมือกับช่วงบ่ายได้ ซึ่งในบทความนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่เขาแนะนำครับที่ให้เราทำเพื่อรีเซ็ตสมาธิเพื่อผ่อนคลายให้พร้อมกับไปทำงานในช่วงบ่าย อย่างเช่นอย่างแรกครับให้เราทำในสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในตอนเช้าหรือตอนเย็น อย่างงานเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่เราสามารถจัดการมันในช่วงพักเที่ยงได้นะครับ เช่นการไปธนาคารไปธุระของเราไปซื้อของสำหรับมื้อเย็นไว้ก็ได้ หรือเวลาพักเที่ยงครับอ่านหนังสือนอกเวลาหรือวางแผนว่าหลังเลิกงานเราจะทำอะไร หรือวันหยุดเราจะทำอะไรดี ซึ่งการทำแบบนี้ครับจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมครับว่าอย่ายัดเยียดกิจกรรมที่หนักหน่วงให้กับสมองในช่วงพักเที่ยงมากเกินไปนะครับ ในช่วงพักครับเราควรทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายสมองครับ ไม่เช่นนั้นครับมันก็คงไม่ใช่ช่วงพักนะสิครับ ต่อมาให้เราลองใช้เวลาพักเที่ยงติดต่อกับผู้คนดูครับ ใช้เวลาพักกลางวันเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ทำงาน อาจจะทานมื้อเที่ยงด้วยกันพูดคุยกัน เพราะการสร้างความสัมพันธ์พูดคุยกันครับ คือหนึ่งวิธีในการรีเซ็ตสมาธิของเราได้ดีมากๆ ร่างกายจะหลั่งสารเซโรโทนิน สารแห่งความสัมพันธ์ การควบคุมอารมณ์ครับ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น ถัดมาครับให้เราอย่ายึดติดครับอย่ายึดติดกับกิจวัตรประจำวันเดิมๆเช่นการไปร้านอาหารเดิมๆไปที่เดิมๆเขาบอกว่าลองผสมผสานตารางเวลาของเราในแต่ละวันครับโดยการลองไปทานอาหารร้านใหม่ๆหรือลองเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่ในการทานมื้อเที่ยงดูนะครับหรือเปลี่ยนสถานที่ในการทำเรื่องที่ผ่อนคลายของเราดูบ้างครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องนี้นะครับอย่าละเลยการพักเที่ยงใช้เวลาพักเที่ยงให้เกิดประโยชน์อย่ามองว่าการพักนั้นเป็นการเสียเวลาไม่มีประโยชน์ยิ่งเราไม่พักครับเราจะยิ่งเสียเวลาเสียสุขภาพได้ในภายหลังนะครับ ถัดมาเรื่องที่สองครับที่เราควรเลิกทำก็คือเลิกเช็คห้องแชทตลอดเวลาแต่ละวันลองถามตัวเองครับคุณฟังครับเราเปิดดูห้องแชทของเรากี่ครั้งครับเราสามารถตอบได้ไหมครับ การตรวจสอบห้องแชทของเราบ่อยๆและการอ่านทุกข้อความที่มาถึงเราอาจจะเป็นการเสียเวลาครั้งใหญ่และส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการทำงานของเรานะครับทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับการทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่งผลให้การทำงานนั้นแย่ลงช้าลงทำงานเสร็จแบบครึ่งๆกลางๆในบทความนี้ครับเขาได้แนะนำว่าให้เราปิดแจ้งเตือนของเราครับเพื่อที่เราจะได้ไม่วอกแวกครับซึ่งหากเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆยังไงใครคนนั้นก็จะโทรหาเราเองและในแต่ละวันครับให้เรากำหนดเวลาไว้เลยครับในการเช็คข้อความห้องแชทเช่นกำหนดไว้ว่าทำงานหนึ่งชั่วโมงฉันจะพักสิบนาทีก็เอาสิบนาทีมาเช็คห้องแชทของเราก็ได้ครับหรือกำหนดว่าฉันจะเช็คตอนเที่ยงนะการกำหนดเวลาทำแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับที่เราจะต้องแข็งใจทำมันให้ได้ผมเองก็เช่นกันครับคุณฟังครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับยิ่งเอาโทรศัพท์มาวางไว้บนโต๊ะแม้จะคว่ำหน้ามาลงแต่ใจเราก็ยังอยากจะเปิดดูมันจังเลยนะครับ จดจ่อกับการทำงานที่อยู่ตรงหน้าครับปิดแจ้งเตือนแบ่งเวลาในการแชทแล้วดูสิว่าเราจะมีประสิทธิภาพการทำงานได้ดีมากขึ้นหรือไม่ และอย่างที่สามครับที่เราควรเลิกทำตอนเวลาทำงานก็คือการเป็นคนที่พร้อมให้บริการทุกคนทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาแนะนำแบบนี้ครับว่าอย่าเป็นคนดีครับที่คอยบริการคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนลืมใส่ใจเวลาและสิ่งสำคัญของตัวเอง เราต้องกำหนดขอบเขตตัวเองเอาไว้ครับอย่าใจง่ายอย่าเกรงใจคนอื่นมากเกินไป ในเวลางานหากใครมาขอให้เราช่วยงานครับให้เราประเมินสภาพตัวเองก่อนครับว่าเราไหวไหมเราทำได้ไหมงานหลักที่เราทำอ่ะมันเสร็จหรือยังหากยังครับสิ่งที่เราควรทำคือกล้าปฏิเสธครับบอกเหตุผลเขาไปว่างานหลักของเรางานสำคัญที่เราต้องทำมันก็มีนะจ๊ะมันยังไม่เสร็จเลย อย่ารับปากใครครับหากเราไม่สามารถทำมันได้อย่าเกรงใจใครจนทำร้ายตัวเราเอง ยิ่งในเวลาเลิกงานหรือวันหยุดครับอย่าเป็นคนง่ายๆที่ใครตามตัวใช้งานก็รับปากทำได้หมดวันหยุดหรือช่วงเวลาเลิกงานของเราครับควรเป็นช่วงที่เราควรใช้เวลากับตัวเองทำงานอดิเรกของเราครับและให้เวลากับครอบครัวของเรามากขึ้น หากสิ่งใดที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ครับ หรือสิ่งใดที่มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงในการทำงานของเรา กล้าตอบปฏิเสธไปตรงๆครับ ไม่เช่นนั้นครับ เราจะกลายเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆครับที่เรียบง่ายที่เรามักไม่ได้ใส่ใจ ซึ่งการกระทำเล็กๆเหล่านี้ที่เราละเลยมันในที่ทำงานครับ มักจะส่งผลกระทบที่ใหญ่โตมากๆในชีวิตประจำวันของเรา ประเมินตัวเองดูครับ สิ่งไหนที่เราควรเปลี่ยน สิ่งไหนที่เราควรปรับ คนเราแน่นอนมันไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ การออกแบบชีวิตของเราให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ พบกับสาระดีๆในการพัฒนาตัวเองแบบนี้ได้เป็นประจำนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ